ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาอยู่กับน้องวานคนดีคนเดิมนะครับผมนะฮะเพิ่มเติมคือเออใส่ชุดเหมือนกันเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวน้องวานมายืนตรงนี้สิมายืนตรงนี้นี่เออเรามาเป็นแก๊งเดียวกันดีกว่านะครับคือเราจะเป็นแก๊งแก๊งนูบนะครับผม ตัวเหลือง <laughs> โอ้โหโคตรตึงเลยนะครับผมนะฮะซึ่งจะบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสอนทำบั๊กกันนะครับผมนะเป็นบั๊กเอ่อเกี่ยวกับผลไดโนเสาร์นะครับผมนะซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมันทำการแบบว่ามีผลไดโนเสาร์มาใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าบั๊กช่วงนี้คือมันเยอะมากนะครับผมนะเกี่ยวกับผลไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็นบั๊กหายตัวนะครับผมนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ก็สอนทำไปแล้วนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสอนทำบั๊กเอ่อเผ่าเผ่าคนยักษ์ใช่ไหมหรือว่าทำการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันแบบตัวมันโตกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าไม่เทียบเท่ากับผลพระอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกว่ามันเป็นเผ่าคนยักษ์ละกันนะครับผมนะฮะทีนี้นะครับผมนะฮะขั้นตอนการทำเนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นสายเปย์นิดหนึ่งนะครับผมนะก็คือจะต้องมีทางด้านของผลมังกรถาวรผลทีเร็กถาวรนะครับผมนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ทางด้านของผลเอ่อผลควันด้วยนะครับผมนะในองค์ประกอบในการทำนะครับผมนะขออนุญาตเลือกจัดเก็บแป๊บหนึ่งนะครับวิธีการทำเนี่ยคือทำหลอดให้เต็มนะครับผมนะพร้อมที่จะแปลงร่างนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องวานทำเป็นปะน้องวานเคยทำเผ่าคนยักษ์ไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเหรอไม่เคยรู้เลยเหรอหรือรู้มาแล้วหรือไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับ
อ่าไม่เป็นไรโอเคในเมื่อไม่รู้เนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะสอนทางด้านของคนดูแล้วก็สอนน้องวานไปด้วยเลยละกันนะครับผมนะว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมนะแต่จะบอกก่อนว่าการทำบั๊กทุกกรณีนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นบั๊กเล็กบั๊กใหญ่บั๊กทำได้หรือไม่ได้คือจะบอกว่ามันเป็นสุ่มเสี่ยงนะครับผมนะในเรื่องของการโดนแบนด้วยนะครับคือถ้าผู้พัฒนาเห็นเนี่ยนะครับผมนะอาจจะมีเสี่ยงกับการที่แบบเออเดี๋ยวจะโดนแบนได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะมิฉะนั้นอย่าไปทำพร่ำเพรื่อนะครับผมนะถ้าเพื่อนถามว่าเอามาจากไหนนะครับผมนะบั๊กนี้บอกว่าเอามาจากช่องพี่เหลืองๆนะเออนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะมาเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะต้องวานดูนะอันดับแรกเลยเนี่ยให้เรานะครับผมนะให้เรามีหลอดทางด้านของสีแดงๆเนี่ยให้เกือบเต็มหรือว่าเต็มเลยก็ได้พร้อมที่จะแปลงร่างนะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการกดแปลงร่างแล้วก็กดไปที่ทางด้านของผลสโมกหรือว่าเป็นการถือผลสโมกนั่นเองนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็แปลงร่างถือผลสโมกครับถือผลสโมกเลยนะครับนี่นะครับผมนะกูทำไม่ติด <laughs> เอาใหม่นะครับผมนะฮะเมื่อกี้กดช้าไปนะครับผมนะเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าพร้อมแปลงร่างปุ๊บกดผลอ่า นี่นะครับผมนะต้องไวนิดนึงนะครับผมนะฮะมันจะเห็นแค่ขั้วหรือก้านนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยได้ผมนะฮะเราทำการใช้ผลมังกรต่อเลยนะครับผมนะฮะหาผลมังกรให้เจอแล้วก็ทำการกดใช้งานนะครับอ่า แล้วก็ทำการกดไปที่การแปลงร่างนะครับผมนะฮะพร้อมไปครับแปลงร่างนี่แล้วก็ทำการกดคืนร่างครับเนี่ยมันก็จะตัวใหญ่แบบนี้ครับนี่ตัวใหญ่กว่าปกติด้วยนะครับผมนะน้องๆถ้าเรามาเทียบกับคนแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะคือในร่างปกติคือเราจะตัวสูงกว่านะครับผมนะถ้าถืออาวุธดาบเนี่ยก็คือว่ามันจะใหญ่เบิ่มเทิมเลยน้องวานลองถือดาบกระบองอย่างพี่ดิได้ไหมว้าวเห็นไหมครับผมนะฮะว่ากระบองอย่างกับพ่อกับลูก <laughs> โอ้โหดูดิคือตีทีนี่คือหัวแบะเลยนะฮะปิ้วนี่ <laughs> คือระยะ hitbox เนี่ยมันก็กว้างด้วยนะเห็นไหมคือมันเทียบเท่ากับ part แบบว่าฉบับที่ยังไม่ตื่นด้วยนะเนี่ยดูดิโคตรกว้างแล้วหมัดล่ะหุ้ยหมัดก็กว้างอยู่เอาเรื่องนะครับผมนะฮะบอกเลยว่ามันโคตรตึงมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่ากีตาร์หรือว่าอาวุธปืนก็เท่าเดิมนะครับว้าวนะครับใช้ผลมังกรได้ไหมอุ้ยใช้ได้อยู่เหมือนกันเชดโคตรตึง ปิ้วบุ้ม โคตรตึงอะครับน้องๆทีนี้เนี่ยเรามาลองเปรียบเทียบกันทั้งหมดดูนะครับผมนะฮะ part ตื่นเนี่ยใหญ่สุดเลยแต่ก็ part ทางยักษ์ของการไม่ตื่นนะครับผมนะเฮียพูดไม่ชัด part ที่ยังไม่ตื่นเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่เองก็เป็นเผ่าคนยักษ์ละกันนะครับผมนะที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าปกตินะครับอันนี้คือคนธรรมดานะฮะคือโอ้โหเรียงลำดับตามนี้เลยละกันนะฮะโอ้โห โคตรเตี้ยต่ำสูงเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมนะน้องๆสามารถนะครับผมนะเอานำไปฟาร์มหรือว่าเอาไปใช้กันได้นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากแบบว่าเอ้ยอยากจะฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าระยะ hitbox เนี่ยมันเทียบเท่ากับทางด้านของผลพาร์ทเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมถามว่าความสามารถล่ะนะครับผมนะฮะใช้หมัดได้นะครับผมนะ skill skill ได้ปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเผานะครับผมนะก็ใช้ได้หมดเลยครับโซเซอร์ได้หมดนะครับผมนะกระโดดลงกระโดดน้ำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ขออนุญาตเก็บผลควันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันหายนะ <laughs> เออนะครับคุณผู้ชมผลมังกรล่ะนะครับผมนะฮะก็ได้อยู่นะอ่าทุก skill ครับเน่นะครับแปลงร่างก็ได้อะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมนะฮะเนี่ยนะครับโอ้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมนะฮะอ่านะครับผมคุณผู้ชมถามว่าข้อเสียมันมีไหมนะครับผมนะอาจจะมีนะครับผมนะเรื่องของขนาดตัวที่ใหญ่นะครับผมนะอาจจะตกเป็นเป้าของการต่อสู้ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าข้อดีคืออะไรนะครับผมนะหนึ่งแหละฟาร์มอาจจะไวขึ้นนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องเป็นผลโลเกียก็สามารถที่จะฟาร์มได้นะครับผมนะถ้าเราเป็นสายดาบเนี่ยหวดแม่งเลยนี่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 แบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก็จากกันไปนะผมนะขออนุญาตรีวิวทางด้านของไก่ตันร้านพี่นิดนึงนะครับผมนะเป็นเผ่า วี สี่ tier สิบเป็นเผ่าไซบอร์กนั่นเองนะครับผมนะฮะดูเงินครับผมนะฮะก็คือโอ้โหบอกเลยว่าโคตรมหาศาลนะครับผมนะฮะคือสิบล้านขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมฮะโอ้โหดูเงินม่วงซี่โอ้โหเป็นแสนเลยคุณผู้ชมฮะบอกอย่างนี้ก่อนว่านะครับผมนะฮะ item ในตัวเนี่ยนะครับผมนะอาจจะสุ่มไปนะครับผมนะฮะแต่การันตีให้แน่นอนคือเรื่องของดาบคู่นั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนมาร์ทเนี่ยพร้อมใช้แทบจะทุกเล่มเลยนะครับผมนะอาจจะมีบางเล่มที่อ่าไม่หายากหรือว่าอาจจะหาแบบไม่ค่อยเจออะไรประมาณนี้นะผมนะที่ไม่ค่อยจะมีมาร์ทนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีมาร์ทครบนะครับคุณผู้ชมฮะอะไรประมาณนี้นะครับของแต่งนะครับผมนะก็มีประมาณเฮ้ยเจ้าโอ้โห my god ผลอะไรวะเนี่ยผลคิสเน่หรอโอ้โหโคตรตึงเลยอะครับน้องๆดูดิมันถือได้เปล่าโอ้โหถือได้ด้วยครับผมมาน้องๆโคตรตึงเลยนะครับผมนะฮะแต่ผลปีศาจนะครับผมนะก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็มีโอกาสที่จะได้ผลดีๆแบบนี้นะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเผ่าไซบอร์กพี่โคตรตึงเลยคุณผู้ชมน้องๆถ้าใครที่สนใจเดียนะผมนะอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโมจิตื่นมาอย่า
So you're still thinking.